ว้าว สวัสดีครับ วันนี้เราก็ พามาคาเฟ่ชิคๆในอุดรนะครับ เฮือนน้ำคาเฟ่ ชมบรรยากาศนะครับ น้ำสีสวยเชียว ข้างในเป็นปลาคาร์ฟ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ติดถนนทางไป อุดรหนองคายนะครับ วันนี้มาตอนเย็นอากาศ ชิลๆ 20 กว่าองศา เย็นสบาย ซุ้มที่นั่งก็เป็นซุ้มเป็นซุ้ม แต่ว่ายังไม่ได้ดูอาหารนะว่าอาหารเป็นไงบ้าง ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
อยากโอบกอดรักเธอไว้